สนับสนุนโดย Isuzu X Series 1.9 DDI Blue Power Chain Drive และตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงท่าเรือกันแล้วครับ ส่วนเรือที่เรากำลังจะนั่งนั้น คนขับเขาก็สามารถพาเราไปส่งที่ท่าเรือของวิทยาลัยช่างศิลป์ได้เลยล่ะครับ
ถ้าเกิดเราตกรถซึ่งเขาเรียกรถ
รถโรงเรียน
โรงเรียนคือรถอีแก่รถโรงเรียนที่โรงเรียนเขาเรียกรถอีแก่ถ้าเราตกรถตรงนี้ปุ๊บก็จะขึ้นเรือตรงเนี้ย
ไอเรือนี่คือมันจะไปต่อข้างโรงเรียนเลย
ใช่น้ำเนี่ยในคลองเนี้ยมันจะไหลเข้าไปในโรงเรียนเลย แต่ตอนนี้ไม่
อ๋อ วิทยาลัยช่างศิลป์คืออยู่ติดกับคลอง
ใช่ครับติดคลองหัวตะเข้อันนี้เป็นคลองเดียวกัน
อ๋อ
เมื่อก่อนจะไม่มีเขื่อนตรงนี้
หมายความว่ามันเป็นตลิ่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่มันเป็นตลิ่ง
ตรงนี้เป็นทุ่งเป็นบัวเป็นควายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทุ่งนาหมด
แต่ดูสงบมากนะนี่พี่มาเรียนลำบากเหมือนกันนะใช่ไหมครับ
ลำบาก <laughs> ลำบากมาก
มีขี้เกียจมาเรียนบ้างไหม
ไม่เคยขี้เกียจมาเพราะว่าคือเราได้เรียนในสิ่งที่เราชอบเราชอบวาดรูปคราวนี้มันได้เรียนทุกวันน่ะ
ต่างกับตอนที่บอกว่าอยู่ม.5
โอ้โหแบบอยากโดดเรียนทุกวันนะแต่มาที่นี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา ต้องเรียนทุกวันนะแล้วอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำมาโรงเรียนสนุกกว่าและการเดินทางแบบนี้มันเพลินไงเคกว่าจะถึงอะแต่ว่ามัน
มันจะไม่ได้มีพี่นั่งเรือคนเดียวใช่ไหม
ไม่มี
มันจะมี
นักเรียนนักเพื่อนฝูงที่มาตกเรือด้วยกันก็จะนั่ง
เอ้ยเจ๋งอ่ะไม่เคยเห็นเลยนะมีคนนั่งเรือมาเรียน
<laughs> ในความรู้สึกคือ กลับไม่ได้มองเป็นสิ่งเป็นบ้านนอกอ่ะแต่เรามองว่าเฮ้ยมันเก๋อ่ะมันเท่ดีอ่ะมันเป็นชุมชนแล้วมีโรงเรียนนั่งเรือมาเรียนอะไรอย่างงี้พี่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนใครดิ ตรงนี้ตลาดหัวตะเข้ก็คือนี่คือฝั่งตลาด
อันนี้คือใกล้โรงเรียนยังครับ
ใกล้ละ
ซีนอย่างนี้ถ่ายหนังผีได้ไหม
โอ้ยเหมาะเลย
เข้าสู่แบบ
เหมาะที่สุดคือการทำหนังผี
เมื องลับแลเมืองอะไรอะ
ผีริมคลองอะไรเงี้ย ซ้ายนี่เดี๋ยวตีโค้งขึ้นตรงนี้โรงเรียนช่างศิลป์เข้าด้านนี้แต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีกำแพง
อ๋อ
มันไม่มีเขื่อน น้ำเนี่ยมันจะไหลเข้าโรงเรียนไปเลย
แล้วคือเป็นเหมือนกับตลิ่งเลย
ใช่ใช่
เป็นเนินดินเลย
ใช่ พี่แล้วพี่เรียนกลับมาเรียนช่างศิลป์นี่คือพี่ย้อนเรียนนะคือพี่เรียนม.5 อยู่นะต้องกลับมาเรียนปีม.4
ม.4
ใหม่คือ
ก็คือปีหนึ่ง
ปีหนึ่งใหม่เสียเวลา2ปีแต่ว่ารู้สึกมันไม่ได้เสียเวลาอะไรเลย background ในเรื่องของศิลปะ drawing painting มันเข้มข้นมากนะ
พี่วาดรูปเก่งสิ พอตัว
คือใช่ คุณค
<laughs>
รูเรียก A ล็อก
เอล็อกคืออะไรครับ
คือไม่เคยได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอล็อกคือหมายความว่าล็อกได้ A
ใช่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 
อ๋อไม่ใช่เอล็อกอย่างนี้นะ
ไม่ได้ล็อกอย่างนี้
<laughs> เข้ามาถึงวิทยาลัยช่างศิลป์แล้วเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
เปลี่ยนแปลงพวกถนนพวกนี้แต่ก่อนเราจะไม่มีถนนคอนกรีตเราจะเดินถนนบนดินเป็นดินเป็นดินดินมันก็เชื่อมกับทุกอย่าง
และอาคารเดิมป่ะ
อาคารเดิมฮะเคยเรียนอยู่ทำทั่วอยู่แป๊บหนึ่ง
ที่เนี่ยน่าทำหนังออกผมว่า
ก็ใช่ไงแต่ว่า
บรรยากาศมันเนี่ยดูดิ
คือ
หนังผียังได้เลยที่ผมเข้ามาแล้วอยู่ในเครื่องจักรมันติด อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ดูวังเวงมากหนังรักก็ได้ไหมหนังรัก
ได้หนังรัก
พี่เคยหลงรักใครตอนเรียน ช่างศิลป์ป่ะ
มีฮะแต่ตอนนั้นพี่ไม่ค่อยได้อยู่ในโมเมนต์ของความรักเท่าไหร่ฮอร์โมนอย่างอื่นมันมากกว่า
นี่มาครั้งแรกในรอบกี่ปีครับเนี่ย
20 ปีแล้วมั้งเนี่ย
20 ปีไม่ได้มาเหยียบเลยโอ้เก๋ามากเลยอะรถ
แต่ก่อนไม่มีเขื่อน
จากร
เอ้า นี่รถอีแก่
ถรับจากรถไฟป่ะ
ใช่เป็น
คันนี้เลยป่ะ
พี่จะขึ้นรุ่นเนี้ยอีแก่เขาเรียกอีแก่โอ้ยเขายังเก็บไว้อยู่อ่ะคือเขาจะรอรับประมาณ2เที่ยวตอนรถไฟจะมี2เที่ยวเขารอถ้าตกรถคันนี้เนี่ยคือเราถึงต้องนั่งขึ้นเรือเพื่อมาลงตรงนี้เขาไม่เรียกรถรับส่งนักเรียนเขาเรียกอีแก่
อีแก่
นักเรียนจะเรียกอีแก่กัน
เพราะอะไรมันเก่า
ว่ามันเก่าคือมันเก่าตั้งแต่พี่เข้ามามันก็เก่าแล้วนะ
<laughs> นอกจากพี่ต้อมยุทธเลิศแล้วสมัยก่อนมีใครนั่งไหม
พี่ติ๊กกินสีเนี่ย
พี่ติ๊กอินศรีก็เด็กช่างศิลป์
ช่างศิลป์ใช่นั่งแน่นอนพี่ติ๊กกินสี
ใครอีก
พี่ชลิตที่
ศิลปะ
กินสีเหมือนกันอ่ะ
พี่ชลิตที่วาดรูป
ใช่ใช่เป็นนาครนั่นในกลุ่มช่างศิลป์ที่อยู่ในวงการบันเทิงไอ้หนุ่มทีโบน
พี่เปิ้ลนาคร เหรอมือ percussion
หนุ่มทีโบนเนี่ยขึ้นพร้อมที่อยู่ห้องเดียวกันหนุ่มทีโบนก๊อฟทีโบนแก๊งทีโบนเนี่ยนั่งรถคันนี้
เรียนช่างศิลป์น่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่ก่อนด้านหลังทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นทุ่งหญ้า
ไอ้โรงเรียนไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวคนเข้าใจผิดมันปิดเทอม
ไม่ล้าง คือ มัน ตอนนี้ปิดเทอม
มันปิดเทอม
ตึกนี้คือตึกที่ใช้เรียนรวมวิชารวมด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ออกมา meeting ไม่ใช่ตอนเข้าปีหนึ่งเขารับน้องกันมีส้มน้องส้มน้องเหมือนมหาลัยอ่ะเขาจะใช้ลานตรงนี้แล้วก็เห็นกำแพงนะที่เห็นอาจารย์ศิลป์ใช่ไหม นั่นกำแพงนั้นน่ะพี่เคยได้เรียนเคย paint กำแพงนั้นเหมือนกันกับเพื่อนๆมีรูปอยู่สมัยเด็กๆเนี่ย
คือเขา paint เสร็จแล้วเขาก็ลบแล้วก็ paint ทับไปเรื่อยๆ
ใช่ คือก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เห็นห้องวาดเส้นปีหนึ่งแต่ว่า สมัยพี่เรียนเนี่ย
เอาเปิดได้ สมัยพี่เรียนเป็นตึกนี้ป่ะครับอาคารนี้เลยป่ะ
ใช่อันนี้อาจารย์เขาก็ตั้งหุ่นจิตกรรม
ทุกคนนั่ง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 
นั่งล้อมหุ่นที่อาจารย์ตั้ง
สมมุติว่ามีแบบเดียวกันทุกคนนั่งล้อมอย่างเงี้ย perspective ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมุมภาพไม่มีทางเหมือน
ต่างกัน ใช่ ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ยังมองว่าไอ้มุมแต่ละคนมันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนที่จะเลือกมุมไหนภาพเดียวกันหุ่นเดียวกันนะการถ่ายทอดมันคนละแบบแสงเงาแบบเดียวกันแต่ว่าเวลาผ่านงานศิลปะมันใส่ความชอบของตัวเอง
อ๋อ และในแง่ความเป็นจริงมุมมองของมุมไหนไม่มีมุมไหนสวยกว่ามุมไหนใช่ไหมมีไหม
คือ ไม่ มีพี่ว่าทุกมุมมันที่มุมแต่ละคนเนี่ย คือสวยของเขาแล้ว
อย่างหนังแต่ละเรื่องที่ได้ถึง100 ล้านก็คือว่ามันเป็นหนังที่ทำเงินขายดีส่วนใหญ่หนังที่ได้กำไรของพี่เนี่ยมันถูกทำมาเพื่อตอบโจทย์พี่ก่อนหรือมันอาจจะมีหนังบางเรื่องที่พี่แบบโหทำมาเนี่ยได้100 ล้านเลยไม่ได้ถูกใจพี่เลย
ส่วนใหญ่หนังของพี่เนี่ยมันจะทำจากความชอบของ
ก็แสดงว่าไอ้เรื่องที่ได้100 ล้านเนี่ยหมายความว่ามันตอบโจทย์ทั้งสองอย่าง
มันโชคดี ใช่ตอนนั้นมือปืนโลกจันทร์ที่เราชอบที่จะเห็นตลกอยู่ใน position แบบนี้เราอยากจะเล่าเขาแบบนี้แล้วมันก็โผล่ความสำเร็จในเรื่องของโลกภาพยนตร์บางทีเนี่ยมันไม่ใช่งานคุณภาพดีอย่างเดียวบางทีอะ timing ไม่ดีมันก็เกี่ยวยุคสมัยมันก็เกี่ยวหนังสมัยนู้นมาทำสมัยนี้ก็อาจจะไม่ได้มันเป็นการบันทึกเวลาที่ moment นั้นเลย
อืม
ไม่สามารถเอา moment นั้นมาใส่ใน moment ที่มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นนะพี่ว่าไอ้ไม่รู้ละไอ้เรื่องศิลปะเนี่ยด้วยความที่พี่อยู่กับมันมาในเรื่องของ
อืม
lighting แสงเงาอะไรพวกนี้มันเหมือนกลายเป็นสิ่งชาชินของพี่โดยไม่รู้ตัวจนทำให้พี่ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้พี่ไม่เคยพูดเลยว่าเฮ้ยหนังผมมันเต็มไปด้วยศิลปะมุมมองของแสงไม่กูอยู่กับพวกนี้มานานแล้วกูไม่ได้สนใจสิ่งที่พี่สนใจอยู่เสมอก็คือการเล่าเรื่องและยังเป็นอยู่นั้นตั้งแต่ต้นจนจบเวลาทุกคนพูดถึงหนังในเรื่องของศิลปะแล้วพี่จะรู้สึกแบบขำเพราะ มึงเข้าใจศิลปะขนาดไหน ไม่มีใครเข้าใจศิลปะคนมาเรียนที่นี่มันก็มีน้อยคนเรียนศิลปากรคนที่เป็นศิลปินจริงๆมันก็น้อย ดังนั้นคนหมู่มากอะยังไม่เข้าใจหรอกศิลปะถ้าคนเข้าใจศิลปะเราเชื่อว่าในเมืองไทยอะมันจะสวยงามกว่านี้ ศิลปะเนี่ยมันมากับคนทุกคนนะเหมือนกับผู้กำกับใครก็เป็นได้ศิลปินก็เป็นได้เหมือนกันคุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้อง วาดรูปเก่งเพียงแค่คุณ ชื่นชอบมันแล้วคุณวาดยังไงก็ได้แต่ว่าศิลปะในบ้านเรามันถูกกำหนดว่ามันต้องวาดสวยวาดเนี้ยบคือไอ้คำว่าศิลปะไอ้พวกที่เรียนเนี่ยมันถึงจะเข้าใจใน moment ระบบการศึกษา ในอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณเรียนศิลปะกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
มันไม่สำคัญเหรอทำไมอ่ะเพราะว่าศิลปะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์เราชอบเชื่อว่าศิลปินจะต้องวาดรูปเก่งไม่ใช่ทุกคนน่ะมันมีจิตวิญญาณของศิลปะอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะว่าคนเรามันชอบธรรมชาติความสวยงามเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ดึงออกมา
พี่ต้อมยังบอกอีกนะครับว่าชีวิตของคนเรานั้นไม่อาจจะหลีกเลี่ยงจากศิลปะได้ คุณผู้ชมลองคิดตามดูกันละกันครับว่าในชีวิตประจำวันของคนเรานั้น การเลือกซื้อเสื้อผ้ากระเป๋าสักใบ แต่งตัวออกจากบ้าน หรือแม้กระทั่งเลือกเครื่องประดับสักชิ้น คุณคิดว่ามันเป็นศิลปะหรือเปล่าล่ะครับ